สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าตอนนี้กำลังหั่นปลาแซลมอน แล้วก็เนื้อจ้ะเนื้อสันใน เนื้อสเต๊ะซื้อมาจากกิวมอจ้ะพี่น้องสิหั่นเอ่อไปแช่แข็งไว้เนาะ จะไออันนี้ก็จะขายกิโลละ ประมาณเนาะอันนี้สี่สิบเอ็ดดอลนี่ก่อนภาษีหันรวมภาษีแล้วประมาณสี่สิบสี่ดอลจ้ะ ค่ะก็อันอันนี้สำหรับอันนี้ก็กิโลละ อ่าอันนี้เขียนว่าสี่สิบห้าดอลรวมภาษีแล้วก็ประมาณสี่สิบเก้าดอลประมาณนั้นแหละจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่า คร่าวๆเนาะ ค่ะอ่าอยู่ร้านกิวมอเนี่ยเพิ่นสิบ่ทันได้รวมนะถ้าเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเพิ่นสิรวมแล้วก็ต้องมาหักรวมเอาจ้ะพี่น้องจ้ะ ข่อยก็สิมาหั่นจ้ะ หั่นแล้วตัดเป็นชิ้น เอาใส่ถุงไว้พี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่กินดอก ตอนนี้พยาธิอีหยังมันก็หลาย ใส่จานไว้ก่อนพี่น้อง จ้ะ ใส่จานไว้ก่อน หั่นๆแล้วใส่จาน ก็โดนๆไปเที่ยนึงพี่น้องจ้ะ ไปซื้อมาแล้วก็มานี่แหละแช่แข็งไว้ ไปซื้อมิวสลีนำ มิวสลีกินประจำ เป็นร้านขายส่งจ้ะ บริษัทกิลมอร์ค่ะกิลมอร์ นี่ซื้อซื้อบริษัทเพิ่นพี่น้อง ซูเปอร์มาร์เก็ตเอขายส่งของประเทศนิวซีแลนด์ อัน เฉพาะคนที่ไปซื้อเฉพาะคนที่มีใบ สมาชิกจ้ะ สำหรับขายส่งหนังสือหลายๆเนาะก่อนหน้านี้ มีร้านอาหารนะพี่น้อง ก็เลยได้เฮ็ดบัตรสมาชิกนำเพิ่น ตอนนี้ร้านอาหารขายออกไปแล้ว ก็เลยเอ่ออืม ไอ้ละไอ้รักษาบัตรไว้นะบ่ถิ่มอะนะก็สามารถไปซื้อได้คือเก่า ก็ซื้อเที่ยหนึ่งก็ซื้อหลายจั่งซี้ล่ะ โดนๆไปเที่ยหนึ่งก็บ่ได้ซื้อน้อยๆเดะพี่น้องจ๋า อันอันซื้อนำซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดานะพี่น้อง ต่างกันประมาณ ประมาณหกเจ็ดดอลต่อกิโลจ้ะสำหรับแซลมอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่จ้ะ ข่อยสิใส่ถุงไปเลยเนาะ อืม โอ้ยล้างมือจังนะพี่น้องมัน โอเค พี่น้องจ้าเอกินปลา กินปลาดูดูมันจังอันนั่นมันจังแบบ ระบบย่อย จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพเนาะ ระบบย่อยอาหารเนี่ยสิดีก็คือกินพวกเนื้อพวกหยังเนาะ สำหรับคนสูงอายุหรือว่าเด็กๆอ่ะดีค่ะดีสำหรับกระเพาะจ้ะ ปลาแซลมอนมันก็ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าก้างมันบ่แข็ง มันปลาแม่น้ำมันก็สิก้างเนาะก้างหลาย โอเคจ้ะ ขอบคุณที่รับชม เราก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ติดตัดเนื้อ นี่จ้า หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งมื้อจ้ะพี่น้องหนึ่งชิ้นต้องหนึ่งมื้อเดี๋ยวมาเฮ็ดตอนเย็นนะจ้ะมาทอดมา มาปรุงอาหารมาเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังก็ย่าแหละ อันนี้คือกันนี่ เดี๋ยวทอด นี่ ปึ๊บ นี่ โอเค นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เนื้อนิ่มๆไหมพี่น้องบ่เหนียวบ่เหนียวจ้ะ เอามาเฮ็ดเป็นเนื้อสเต๊ะเนาะ ใส่ไป โอเคจ้ะ แยกเป็น ก้อนๆ สำหรับหนึ่งชุดหนึ่งชุด สำหรับหนึ่งมื้อ <laughs> ประหยัดกินจ้ะพี่น้อง กินตามฐานะกินตามงบ ได้กินซ้ำนี่กับบุญแล้วพี่น้องจ้าเพราะว่าเนื้อมีแต่เนื้อดีๆ คือว่า <laughs> คิดว่าเป็นบุญแล้ว <laughs> เออบ่เป็นเศษเนื้อนะ ไม่ใช่เนื้อติดมัน ขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า ไปกิวมอนขับรถจากนี่ไปประมาณสามสิบห้านาทีพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นใกล้เด้ กิวมอซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะ ข้อยขับรถบ่ค่อยเก่งรถมันหลาย มีแต่ตาน่ะขับไป <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เรียบร้อยแล้ว เวลาซื้อมาแหละก็จั่งซี้ล่ะ มาจัดเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ อั่น สินั่นอยู่เดะพี่น้อง ขี้คร้านอยู่เดะ ยามกินจั่งบ่คร้าน เรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชม นี่จ้ะ ให้พี่น้องมึง ขอบคุณนะจ้ะ ปึ๊บ นี่ที่เราได้นะคะ เราก็จะใส่แยกเนาะ ใส่เป็น ชุดเล็กอีกครั้งหนึ่งเนาะ เวลาเอาออกมาน่ะ มันถึงจะง่าย ไม่ต้องเอาไปรวมกันทั้งหมดแล้วมันติดกันเป็นก้อนจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ แยกใส่ถุงหน่อยอีกต่างหาก อืม อย่างละชุดละสองถุงสามถุง ขอบคุณค่ะ บาย